สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรไทยทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังมาร่วมกันรับชมนะครับ ผลผลิตที่ใช้วิธีการของอาจารย์เบนซ์ของเรานะครับ หรือทางสิงห์ยิ้มของเราว่านะครับ ตั้งแต่เริ่มกระบวนการที่หนึ่งจนถึงมันได้สามเดือนนะครับ โดยใช้วิธีการของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลผลิตเป็นเช่นไรโดยความร่วมมือนะครับ อันนี้คือแปลงทดลองของเฮียธนพลที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ด้วยความร่วมมือการปลูกมันสำปะหลังตามวิถีของสิงห์ยิ้มนะครับ โดยใช้วิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปร่วมกันรับชมนะครับว่าผลผลิตสามเดือนนั้นต้นมีความสูงขนาดไหนนะครับใบนะครับจะงามขนาดไหนและผลผลิตในส่วนของหัวมันจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ แล้วเราจะไปรับชมกันว่าหัวมันนะครับ อายุประมาณสองเดือนครึ่งไม่เกินสามเดือนเนี่ยนะครับ หัวมันเป็นเช่นไร อย่างที่เห็นต้นเห็นต้นไหมครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ อันนี้ต้นมันนะครับ สามเดือนโดยประมาณนะครับสูงจะเท่าผมแล้วนะครับ สูงกว่าบ่าผมอีก บางต้นนะครับ สูงกว่าผมอีกนะครับ มารับชมกันนะครับ จะเดินเข้าไปไกลนิดนึงนะครับ เนาะ ไปดูกันว่านะครับ ต้นสูงสูงต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผลผลิตเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ดีกว่านะครับ ต้นนี้จะต้นใหญ่ ลองดูกันว่าต้นใหญ่แบบนี้ อันนี้ อันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ มันสามเดือนดูนะครับสูงกว่าผมอีกนะครับ ลองมาดูกันว่านะครับ ใบที่งดงามแบบนี้ หัวมันจะเป็นเช่นไร อย่างที่บอกไปว่าเกษตรกรเนี่ยนำปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราไปใช้แล้วนะครับ บอกว่าใบงามมากๆ กลัวจะเป็นการบ้าใบ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนมากแล้วเกษตรกรที่ใช้วิธีการปลูกแบบดั้งเดิมนั้นนะครับ สองเดือนครึ่ง สามเดือน สี่เดือน จนถึงห้าเดือน บางรายหัวมันยังไม่ออกเลย ออกเพียงรากเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่านะครับ มันสามเดือนนะครับ ใบงดงามขนาดนี้ แล้วความสูงสูงกว่าผมอีกนะครับ ดูนะครับ สูงกว่าผมอีก มาดูว่าผลผลิตเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะ มาใกล้ๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับว่านะครับ อันนี้ใบงามมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าลำต้นแตกดีมากๆนะครับ อันนี้ต้องค่อยๆขุดนิดนึงนะครับ เพราะกลัวจะไปโดนหัวมันนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นดินทรายนะครับ อันนี้คือดินทรายนะครับนี่ ใช้มือดีกว่านะครับ เพราะว่ากลัวจะโดน กลัวจะโดน อันนี้ต้องบอกเลยว่าจากเดิมที่ว่าเรามา มาส่งเสริมกันไว้เนี่ย คือเดิมแล้วเนี่ย ผืนดินที่นี้ โอ้โห ผืนดินตรงนี้ค่าความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ สูงจากอะไร หนึ่งเลย สูงจากการใช้สารเคมี นะครับ สารเคมีเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว พอใช้กันไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดนะครับ ผลเสียต่อดินเก่าๆนะครับ ต่อดินของเราที่เราใช้ในการปลูกพืชอยู่นะครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับ เนาะ โอ้โห หัวนี้หัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ หัวใหญ่ นะครับ หัวใหญ่กว่าขวดน้ำส้ม อีกนะครับ นี่ โห เสียดายว่าไม่ได้เอา ไม่ได้เอาขวดน้ำลองมาเทสดูนะครับ เนาะ อันนี้ต้องบอกว่า ผลผลิต ดีมากๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีหัวนะครับ หัวมันลงไปข้างล่างลึกมาก โอ้โห นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ หัวใหญ่มากๆนะครับ นี่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหัวนะครับ แต่หัวมันลงไปลึกมากนะครับ เนาะ หัวมันลงไปลึกมากๆนะครับ โห แล้วนี่เป็นไงครับ ว่า ข้อดีของการใช้วิธีการปลูกแบบนะครับ เมตรคูณเมตร แล้วการยกร่อง หกสิบเจ็ดสิบ เซน ดียังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณวิธีการจากท่านวิทยาจารย์ของเราก็คือท่านอาจารย์เบนซ์ของเรานะครับ ที่นะครับ คิดค้นวิธีการปลูกดีๆอย่างนี้ให้กับเกษตรกรไทยของเรานะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ให้มีผลผลิตที่ดีๆแบบนี้นะครับ เนาะ อย่างที่บอกไปว่า สิงห์ยิ้มของเราเนี่ยเป็นเกษตรแบบครบวงจรนะครับ มีแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญ ท่านวิทยาจารย์ของเราเนี่ย ท่านอาจารย์เบนซ์ของเราเนี่ย ท่านอยู่กับนะครับ มันสำปะหลัง นะครับ มามากกว่า สิบห้า ปีนะครับ ตอนนี้ก็เกิน สิบห้า ปีละ นะครับ อันนี้คือข้อดีว่าทำไมต้องใช้วิธีการปลูกแบบ สิงห์ยิ้มของเราและต้องปลูกห่างคือเมตรคูณเมตรนะครับ นี่ไงครับ ข้อดี ดีอย่างไร นะครับ เห็นไหมครับ หัวมันยาวมากนะครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนได้นะครับ หัวมันยาวมากๆ แล้วก็ดกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า นะครับ ด้วยอายุมันที่อยู่ประมาณนี้นะครับ หัวมันจะขนาดไหน โอ้โห นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่สิงห์ของเรานะครับ สิงห์ยิ้มนะครับ ปุ๋ยกระสอบเหลือง สิงห์ยิ้มของเราที่นะครับเคียงคู่พี่น้องเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ เดินเคียงข้างโครงการการปลูกมันสำปะหลัง ตามวิถีของสิงห์ยิ้มของเรานะครับ ลองดูนะครับ อันนี้อยากให้ชม โอ้โห มัน มันยาวมากเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่ ยังไม่สุดนะครับ นี่เป็นไงครับ โอ้โห อันนี้ อันนี้มันยาวมากนะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะทำร้ายใจพี่น้องเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ ที่อยู่ในส่วนภูมิภาคอื่นๆนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องขอโทษนิดนึงนะครับ เพราะว่าผลผลิตเขาดีจริงๆ เป็นไงครับ อันนี้วิธีการใช้วิธีการปลูกแบบสิงยิ้มของเรานะครับ อ่า ดูนะครับ หัวมันยาวไหมครับ นี่แหละครับ คือการยกล่องสูงๆ พอใส่ปุ๋ยนะครับ เริ่มแรกใส่ซิมในการปรับสภาพดินไปก่อน เพื่อบำรุงดินนะครับ การปรับค่าปรับกรดของดินนะครับ นี่แหละครับ เรายกล่องสูง เราปลูกห่างนะครับ การที่หัวมันจะออกได้ยาวและใช้เวลาในการนะครับ ดูดสารอาหารก็จะดีขึ้นนะครับ ดูนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วใช้ใช้ใช้เสียมในการแซะก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็อาจจะนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะไปตัดหัวมันก็ได้ จริงๆแล้วอยากให้เห็นหัวมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้สามเดือนนะครับ ประมาณโดยโดยการประมาณนะครับเนาะอายุมันเท่านี้นะครับ ผลผลิตได้ดีขนาดนี้ผมถือว่า โอ้โห ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณวิธีการดีๆ จากท่านอาจารย์เบนซ์ของเรามากๆเลยนะครับโอ้โห อ่ะ เอากล้องมาดูทางนี้หน่อยครับ ทางนี้ต้องบอกว่า ต้องบอกว่า นี่นะครับ เราก้าวผ่านของคำว่า บ้าใบได้แล้วนะครับ เนาะ พี่น้อยมองว่า มองว่าไงครับ คือใบงาม แล้วก็สูงด้วย มันอะไรสองเดือนครึ่ง สามเดือนนะครับ จะใบงามขนาดนี้ ต้นสูงขนาดนี้ นะครับ อ่านี่ให้ดูด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ ถามว่าหัวกี่หัวครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าการ คิว ซี ของเรานะครับ มันต้อง สิบห้า หัวต่อต้น นะครับ อันนี้ลองมาดูกันนะครับว่ากี่หัวนะครับ โอ้โห อ่านับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด หัวนะครับ เนาะ สิบเก้า อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ อ่ะ นะครับ ลองมาดูกันว่านะครับ ยี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับ นี่อยู่นี่อีก <laughs> นะครับ ลองดูหัวนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ว่าวิธีการปลูกแบบสิงห์ยิ้มของเราดีอย่างไร อย่างที่บอกไปว่าการยกร่องสูงนะครับ ดีตรงที่ว่าคือ มันนะครับ ก็จะขยายหัวได้มากขึ้น การปลูกห่างนะครับ หัวมันก็จะเลื้อยไปได้ค่อนข้างที่จะไกลดูอย่างตรงนี้นะครับ เนาะ อันนี้คือทางเฮียธนพลใช้วิธีการของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จดูหัวนะครับ เนาะ สองเดือนครึ่งไม่เกินถึง อ่า ประมาณสามเดือนนะครับ เนาะ อันนี้ถือว่าผลผลิตดีจริงๆ อันนี้น่าจะ <laughs> น่า น่า น่าจะ น่าจะเท่าๆกับแขนผมละ อันนี้สามนิ้วแล้วนะ เห็น เห็นไหมครับ สามนิ้วแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ยาว ยาวสองไม้บรรทัดนะครับ ประมาณเจ็ดสิบเซนได้นะครับ อันนี้ เนาะ เจ็ดสิบเซนได้ ยิ่งหัวนี่นะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณวิธีการดีๆจากอาจารย์เบนซ์ของเรานะครับ หรือพี่สิงห์ยิ้มของเราที่มาร่วมกันขับเคลื่อนการปลูกมันสำปะหลังตามวิถีของสิงห์ยิ้มนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ผลผลิตดีมากๆนะครับ สิ่งอื่นสิ่งใดอย่างที่ผมบอกไปว่านะครับ ปุ๋ยก็มีส่วนที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ หันมาใช้ปุ๋ยสิงห์ยิ้มของเราซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำลายดินนะครับ ถึงแม้ดินท่านจะเป็นยังไง แต่ผลผลิตก็ได้มาดีนะครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับ เนาะ อันนี้เป็นดินทรายนะครับ แต่เรามีการใช้ซิมในการปรับสภาพดินบำรุงดินไปแล้ว แล้วก็ใช้ปุ๋ยของเรานะครับ ในการบำรุงหัวมันนะครับ ให้มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงขึ้น และมีผลผลิตที่ดีขึ้น และสิ่งที่สำคัญลำต้นก็แข็งแรงขึ้นด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยที่มีการสนใจนะครับ ในส่วนของปุ๋ยของเราสามารถสั่งซื้อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ